สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วทีมงานเรามาฮอดครบจบจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับรถลำโพงสองฝั่งเข้ามาถึงแล้วนะครับกำลังเร่งตั้งนะครับเวทีแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานส่วนใหญ่เขาก็พักผ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตสถานการณ์การตั้งเวทีทางนี้กำลังเริ่มตั้งฟอข้างเบิ่งบรรยากาศการตั้งเวทีกันทีมงานเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังครับพี่น้องครับมาฮอดก็ตั้งเลยเดะนี่ครับพี่น้องนำทีมโดยพ่อเอ็ดดี้นะครับหัวหน้าทีมคอนวอยนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็จะไปซักผ้าครับพี่น้องซักผ้าชุดเพชรนะครับแล้วก็อาบนงอาบน้ำแต่แรกว่าสินอนอาบน้ำแล้วบ่ซื่นบัดนี้ <laughs> พอดีมันได้นอนมาในทางเลยนอนโดนเติบอยู่พี่น้องแต่เช้าพู้นกว่าสิฮอดนี่ก็บ่ายก็อิ่มพอดีครับพี่น้องกินข้าวแล้วบ่แม่ทีมงานรับจ้างกางเต็นท์ก็เริ่มกางเต็นท์ให้ศิลปินแล้วนะครับมาร์กจุดครับพอดีเข้าเบิ่งทางนี้ตั่ว <laughs> แต่ก่อนก็หันไปทางนี้นี่ก็บรรยากาศฝั่งทางหน้าเป็นจั่งใดฝั่งทางหน้าเบิ่งอู้ต้นตาลตาลผู้บ่แม่นตาลแม่บ่มีหน่วยทีมงานประดับก็จอดท่าครับจอดท่าสแตนด์บายกันทีมงานนั่งร้านแล้วครับทีมงานประดับก็เข้าชาร์จนะครับต่อเนื่องนะครับเท่าที่ผมอิหยังเกาะวิเคราะห์และเบิ่งซุมื้อนะครับตอนแรกเขาก็ตั้งนั่งร้านนะครับทีมนั่งร้านทีมคอนวอยนั่งร้านหลักก็ลงต่อไปเป็นก็เป็นประดับประดับจะเป็นไฟนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ บ้านหนองผะองค์ครับมื้อนี้ ตำบลหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับโอ้มันเตรียมสถานที่ไว้ให้ เกตดินปรับ พื้นที่เรียบร้อย ห่วย ส่ง นี่ครับบรรยากาศ อาบน้ำแล้วครับ แดดบ่ร้อนปานใดมื้อนี้ แดดยามบ่ายๆ บ่ายสามแล้วครับตอนนี้ ไปลองเบิ่งบรรยากาศต่อ พู้นน่ะ สถานที่วันนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหน้างาน บรรยากาศทางหน้า เป็นจั่งใด มีตลาดนำเด้อครับเด้อ พู้นตลาดอยู่ทางหน้า ไปไกลหลายบ่ได้เขาเจ้าเปิดเพลง <laughs> ติดลิขสิทธิ์ Sunday Sunday นี่อะพู้นทางพู้นสิเป็นตลาด เป็นเป็นร้านค้างานครับ เป็นจุดขายบัตรนะครับ จุดขายบัตร ยังบ่รู้ว่ามื้อนี้บัตรราคาเท่าใดนะครับ ต้องรอ ดู ร้านหลายร้านเริ่มตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มขายแล้ว บางร้านก็กำลังตั้งกำลังมา โดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ เด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อครับพี่น้องครับแลงนี้พ้อกันจวดแท้แน่นอน มื้ออื่นพี่น้องร้อยเอ็ดพ้อกันนะครับพี่น้อง มื้ออื่นพี่น้องทางร้อยเอ็ดทางเสลภูมินะครับ อย่าลืม มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา นะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นำกันแล้วกันครับ ดี เอ็น เอ สาวน้อยนำกัน นะครับติดตามไกลๆหม้องใดไปให้กำลังใจกันได้ นะครับไปม่วนไปชื่นสอดแจ้งกันได้ นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะครับผลงานเพลงสายเลือดนักสู้นะครับ ผลงานเพลงของ พ่อโจด้วยนะครับแล้วก็ถ้าติดตามเร็วๆนี้นะครับผลงานเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ของพี่หมิวรัชดาพรที่จะปล่อย เร็วๆนี้นะครับ เทิงบาป เทิงคิดฮอดนะครับผลงานเพลง ของพี่หมิวรัชดาพรนางยักษ์ของเรานะครับฝาก เป็นกำลังใจให้นะครับ ทางช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่แหละครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องบรรยากาศการตั้งเวทีนะของงานวันนี้นะครับ วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลายท่านถามในคลิปว่างานวันนี้วันไหนอ่ะไม่ไม่พูดเลยเอาบางงานผมก็ลืมขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ สิบหก นะครับ สิบหก ตุลาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ครับวันนี้ครับ บ้านหนองผะองค์ครับตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาเจอกันได้นะครับข้างหนองผะองค์เลยครับพี่น้องขออย่าลบแดดก่อนจักหน่อย <laughs> ฝ้าเปิดครับพี่น้องฝ้าเปิดอากาศดีนะครับโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งอัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับงานมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสุขสบายร่ำรวยเงินทองความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีสุขุสุขคนครับพี่น้องครับนี่เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทีมงานเฮาส่วนใหญ่ก็พักผ่อนอยู่ตอนนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงนะครับเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ